เรื่องย่อ ความรักครั้งสุดท้าย รถ สาวติสต์วัย30กว่าๆ เรียนจบอาร์ตจากมหาวิทยาลัยศิลปะชื่อดังแห่งหนึ่ง รถพบรักกับที ทั้งคู่ตกลงอยู่ด้วยกันในเวลาอันรวดเร็ว และมีลูกด้วยกัน3คน แต่ก็มีเหตุให้หย่าจากกัน รถกลายเป็นม่ายสาวพราวเสน่ห์ที่ต้องดิ้นรนหาเงินเลี้ยงดูลูก แล้วรถก็ได้พบกับผู้ชายอีก2คนที่เข้ามาในชีวิต คือชิดเชื้อ หนุ่มใหญ่มาดเข้มที่เข้ามาชอบรถ แต่เพราะรถเป็นม่ายและมีลูกติด จึงเป็นความรักที่มีความไม่แน่ใจอยู่ตลอดเวลา ขณะเดียวกัน พัด หนุ่มรุ่นน้องก็เข้ามาหลงเสน่ห์รถอีกคน ซึ่งพัดเข้ากันได้ดีกับลูกๆของรถ พัดทำให้รถกับลูกๆมีความสุข แต่ความไม่เหมาะสมในเรื่องของวัย บวกกับพัดเองก็มีมัทนิน สาวไฮโซที่พร้อมให้ทุกอย่างกับพัดตามที่พัดต้องการอย่างที่รถให้กับพัดไม่ได้ ความรักครั้งนี้ของรถจะดำเนินไปในทิศทางไหน รถจะมีความรักครั้งสุดท้ายอย่างไร ติดตามชมได้ในความรักครั้งสุดท้าย ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันอังคาร เวลา 20:20 น.ทางช่อง GMM 25 เริ่มตอนแรก วันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายน 2560 ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ